สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงกันเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีสู่หม่องสู่บ่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันกับช่อง พ่อน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเนาะ มื้อนี้กะทีมงานมาเกี่ยวข้าวซอยพี่น้องเอ้ยเนาะ หลายคนพี่น้องเอ้ย เขยหล่า พ่อน้องเทน สาวเอื้อย สาวอ้าย แล้วก็แม่ต้ากับลูกหลานเพิ่นพี่น้องเนาะ สาวแคทแน่มานำหลัง ป้านุ้ยพี่น้องเอ้ย ประมาณ 10 คน 11 คนนี่แหละพี่น้อง ทั้งเจ้าของ คลิปนี้ก็สิพาพี่พาน้องลงมาหาแนวอยู่แนวกิน สู่ซุมเพิ่นกินก่อนพี่น้องเนาะ ลงหนองพี่น้องเอ้ย ใส่เด้ขี้งัวบาดนี่ หาส่วนเอาขี้งัวมาเกลือปลาก่อนพี่น้องเอ้ย สิได้หรือบ่แล้ว ปลาก็อยู่พุ้น ลอยอยู่แถวนั้น ลองเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่ง ก็แล่นอยู่พี่น้องเอ้ยพุ้น โอ้โห น้ำแตกจากๆ มาลุ้นกันพี่น้อง สิได้หรือบ่ได้ก็ได้ แป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ย เอาอาหารลงอ่อยก่อนพี่น้องเนาะ เดี๋ยวปลามาจั่งหว่านเอา แล้วก็มาบัวเบี้ยบัวเบี้ย คือขึดบ่เด้พี่น้องเอ้ย ลุ้นกันลุ้นกัน สิมาอยู่บ่ เด้ กำลังมา เอา มันเคยได้กินพี่น้องเนาะ มันต้องมาอยู่แล้ว น่ะ เห็นบ่ บวยเบี้ย บวยเบี้ยอยู่ อันเด้ บวยเบี้ย บวยเบี้ยอยู่หั่น เบิ่งพี่น้องเอ้ย เตรียมแหก่อน เตรียมแห เตรียมแห อ้าวของเสียแล้วบ่เนี่ย โอ้มาแล้วพี่น้องมาแล้ว บัวเบี้ยบัวเบี้ยอยู่ โอ้ย อุ้ย ติดสลามบ่จัก ที่สวยหม้อยอยู่พี่น้องเอ้ย เออให้ได้อีกเลย คุมพี่คุมน้องกินได้มั้ยเนี่ย อ๋อพี่น้องเอ้ย เฮ้ยพี่น้อง นี่แต่ปลาตะเพียน พี่น้องเบิ้ง ปลดเอาปลาก่อน ว่าอยากได้ปลานิ้นพี่น้องเอ้ย ได้แต่ปลาตะเพียน ไอ้ต้อยเลย ปลานิ้นน้อยก็บ่เห็น ไปทางไหนเบิดเด้ปลานิ้นนี่เนาะ ไม่น้ำแน่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันหอดสลาม หัวมันแต่ป่าสลามกับมันน้ำกันพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ตะเพียนพี่น้องตะเพียน เขาก่อนเขาก่อน ปลาอย่างนั้นเปลี่ยนหน่อยปล่อยก่อน เอาสินอกก่อนพี่น้องเอ้ย ตัวได้น้อยก็ปล่อย ตัวได้ใหญ่จังเอา โอ้สลามก็ได้ นอนแท้นี่ นี่ตัวใหญ่พี่น้องเนี่ย โอ้โห เอาเข้า ได้ปลานิ้นทำบ่ได้ ปลาดุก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 ยุบ ปลาดุกก็มี เพี้ยนหน่อยโอ้ยตกน้ำตกน้ำ ปลาเข็งก็ถือพี่น้องเอ้ย ปลาหมอปลาหมอ ปลาหมอก็เอา อ๋อไปแล้วไปแล้ว เมดพี่น้องเอ้ย เบิ่งหอยลงน้ำก่อน หอยสินอก แหมมันอยู่พี่น้องมันอยู่ ปุ๋มปิ๋มปุ๋มปิ๋มลงแล้ว แทมแทมพี่น้องเอ้ย หลายเติบอยู่พี่น้องเนาะ ตึกเอาไม้เนี่ยจนเมื่อยพี่น้องเอ้ย จึงได้ซ้ำนี้ โอ้ เห็นอยู่บ่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเนาะ ไปมาเบิ่งอยู่เฮือนอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเทใส่ซ้ำอย่างเบิ่งน้ำกันอยู่เฮือน ใช้ทุก่อน ทุ ทุ เอา ทุ เอา
ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ซ้ำ
จับปัดยัง มันนี่ยังมันไปทัน
ใช้อันนั้นจะได้กระซ้ำมันมาเทมึงดู
ได้จักโล
อายุ
เฮ้ยยังยัง
โดย โดย อยากให้เท
ใจมันจะจับไก่จับบ่ได้
เอา
ได้ลูกปลาได้บ่ มาดิปลาลูกก่อน
บ่ได้ปลานี้นั่นแต่ปลานี้สองตัวหนึ่ง
โอ้ยมันก็ไปคิดนั่นได้
ปลาดุกข้างเหียงบ่
ฮักตัวหนึ่งเอ้ยฮักสองยังตัวหนึ่ง
ปลาจะไปใกล้ได้ละเขาลูกศิษย์มึงนี่โอ้ย
มันบ่ลาบอ่ะนะบ่ ไก่ก็จับบ่ได้
ลงเลยนะจับไก่บ่ได้
เอามาบวง
มาจะไปดูกัน มาจะไปดูเนาะ
สบายดีปะลุงนี่เดี๋ยว
นะนะนะ
สบายดีพี่น้อง ชายห้องเก่าป่าขึ้นมา บวงมา
<laughs>
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหลือได้
ย่าอุ้ย
เด้อพี่น้อง ปลานิ่นก็บ่อยากได้นะบ่ได้เด้อ อย่าว่าสิกินค่ายง่ายเด้อปลานิ่นน่ะเด้อ
เจ้าขี้กล้วยบ่ลง
ขี้ควายลงเนี่ย
ปลาดุกได้เนาะ
ปลาดุกได้3ตัว บ่ได้หักเงียงตัวหนึงเด้อนี่ตัวนี้บ่ได้หักเงียงตัวนี้
คือบ่ตัวใหญ่เนาะเด้นี่ก็หลุด
ปลาดุกจ้ะสอง
ตกเด้อ ตัวนั้นค่อยหักแล้วตัวนั้นค่อยหักแล้ว
อ่ะทางไหน ทางไหนคะ ไปทางไหนเอา
โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทก่อนพี่น้องไว้ขอบคุณคุณหลายๆพี่น้องผู้ไปทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะจะวันกระเทียกินสู่ทีมงานกินไหมเนี่ย สีลาบหรือสีก้อยบ่เนี่ยลาบเนาะ ขูดเก็ตทารถเดี๋ยวสิออกควายเขาห่มเอาเขาห่มอยู่บ่คนคือคึมอยู่
โอ้ยเอาเขาเลย
กันมาคลิปหน้าพี่น้องเนาะคลิปนี้สบายด
เขาจะยันกินีเดือนแม่ม่านนั่นแหละ
กล้วยจ้ะ